นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตี้เปิ้นวางโก๋นผึ้งนะครับเนาะ ตี้บ้านตั้มในนะครับ เฮามาดูนะครับ วางเป็นจุดจี้เลยนะครับเนาะ ช่วงนี้ไฟป่าก็ยังบ่มีแต่นะครับเนาะ เดี๋ยวเราจะพยายามที่จะมาดูมาป้องกันด้วยการใจ๊เนี่ยนะฮะ ใจ๊โก๋นผึ้งวางนะครับ อันนี้หญ้ามันค่อนข้างแห้งแล้งนะครับเนาะ เนี่ย พื้นที่ตัวนี้บ่มีการเผาป่านะครับเนาะ เราจะต้องมีการป้องกันวางแผนนะครับ เข้าท่าเนาะ อี้เนาะ พื้นที่อี้นี่ อันนี้วางนี่กี่โก๋นนี่ นี่เป็นวางโก๋นผึ้งไว้กันแนวไฟป่านะครับ นี่ก็จะเป็นพื้นที่ เข้ากะ มาเข้ากะ ฉีด อ๋อ ไว้ต้นไม้ ไว้ต้นไม้ก็ได้เนาะ อ๋อ นี่วางแหมแบบนึง อ๋อ ใจ้ อันนี้ใจ้ต้นไม้อีกเลยนี่ นะครับ สามารถวางไว้อีกได้เลย พื้นที่ที่นะครับ ผึ้งชอบ นี่ใจ๊น้ำมันขี้โล้เนาะ นี่มัดจี้ก็ได้นะครับ นี่ใจ๊น้ำมันขี้โล้ ทำฐาน นี่ ได้ที่เลยนะครับเนาะ นี่ ผึ้งเข้าเรียบร้อย ชอบร่มรื่นนะครับเนาะ บ่มีไฟป่า บ่มีสารเคมีนะครับ หมดกันกี่โก๋นครับนี่ อันนี้เป็นการวางโก๋นผึ้งไว้ในพื้นที่ในเขตป่านะครับเนาะ เนี่ย ป้องกันไฟป่าได้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับเนาะ นี่ ตัวอย่างในการวาง นี่นะครับ หันชัดๆ เลย บ่จีดุนะครับเนาะ เป็นผึ้งโพรง เข้าเมื่อ 5 ธันวา 66 นะครับ นะครับ ไว้บนต้นไม้เลย เข้าท่าดีนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง พยายามทำให้หลากหลาย นี่ขนาดโกนเก่ายังเข้าดีเลยนะครับเนาะ นี่เป็นขี้วัว นี่ผึ้งชอบเข้าหลืบจี้เนาะ เจาะฮูก็บ่เข้า อ๋อ เนาะ เฮ้ย มันชื้นดีนี่ก็เย็นนี่ เนาะ เนาะ นี่แม่นหมดกะผึ้งนี่
ครับ
ตอมดีขนาด มา อันนี้ไม้หยังนี่ ไม้สำชา เนาะ เข้าตะข้างนี่ บางทีก็บ่เจาะฮูก็บ่จีเข้า นี่ เข้าหลืบน้อยๆ นี่ นี่ก็เป็นตัวอย่าง ห้าโกน ที่จริงวางได้อยู่เนาะ นี่ คือนี่
ที่วางผมว่า เอาจากนี้ก่อน
ปุ้นกาอยู่บ้านอุ้ยมูลอยู่ฮู้นะเนาะ
เออ เดี๋ยว
นั่นน่ะ เนาะ พอละ ไว้เก๊าไม้ก็ได้เนาะ ประหยัด นี่นะครับ ดูตัวอย่างไว้ในเขตป่า นี่ อันนี้นะมันขี้โล้ ตาตัดปื้นเหียแล้วก็ไล่ขึ้นมาเนี่ย ไล่ขึ้นมานี่ จะอี้แล้วก็ ที่จริงไว้ใต้บนแหมน้อยก็ได้นี่ เอาบนปุ้น เอาน้ำมันใส่บ่หื้อมดเข้า อันนี้ก็สามารถบ่หื้อมดเข้าได้นะครับเนาะ นี่ นี่ใจ๊เป็นแผ่นนี่เลยเนี่ย ไม้ก็บ่เนี่ย ประมาณเนี่ย ตี๋ เป็นจี้นะครับเนาะ เนี่ย จดเหล็กนะครับ ตี๋เหล็ก จดเหล็กหรือว่าตี๋เหล็กเนี่ย ไว้ต๋ามนี้เลย นี่ นี่ ละไล่ขึ้นมาจี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ เราทำง่ายๆ เดี๋ยวเราจะทดลองทำนะครับ หรือว่าจะนำองค์ความรู้เหล่านี้ไปหื้อกับป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยนะครับ ตี้ใจ๊กลยุทธ์ในก๋านใจ๊ผึ้งโพรงนะครับเนาะ ไว้ต๋ามแนวเขตป่าบ่หื้อไฟป่ามาทำลายนะครับเนาะ ลด PM 2.5 ก็ได้นะครับเนี่ย เก๊าไม้อี้ก็ได้หมดเลยนะครับเนาะ นี่